สวัสดีครับ อยู่กับร้าน Boar Bike ซื้อขายมอเตอร์ไซค์มือ 2 เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาพบกับเจ้า GPX Gentleman 200 นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบรถกันก่อนเลยนะฮะ ที่เห็นอยู่นั้นจะเป็นรถปี 2017 นะฮะ เจ้าของมือเดียวรักษาดีมากๆนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวพาวนรอบรถกันก่อนนะครับ สวยมากคันนี้เดิมๆเลยครับ เพิ่มเติมคือมีท้ายสั้นกับกันดีด รถเป็นแนวสไตล์ neo cafe นะฮะ ผสมความคลาสสิกแล้วก็ความ modern ไว้ในคันเดียวกัน ยางเดิมจากโรงงานนะฮะ ดอกยางเต็มๆนะฮะ คันนี้วิ่งไม่เยอะเลยครับ สวยมาก ต้องมาดูคันจริงครับ นะฮะ ยางหน้านะฮะ เหลือๆเลย ดูจานเบรกนะครับ เป็นดิสคู่ด้วย คันนี้ได้โช้ค upside down หัวกลับ แล้วก็ดิสคู่จากโรงงานเลยนะฮะ ระบบเบรกนี่สั่งได้ดังใจฮะ กดเมื่อไหร่ก็หยุดเมื่อนั้นนะฮะ เพราะว่า ดิสคู่นี่เหมือนมีสองคนมาช่วยหยุดรถนะครับ ระบบเบรกคันนี้เลยดีมาก โช้คหลังนะฮะ สีแดงนะครับ เดิมโรงงาน รถยังไม่ได้ล้างนะฮะ นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะ เพราะว่าเจ้าของเก่าเขา สายจอดจริงๆฮะ แต่ว่าใหม่มากๆ โอเคฮะ เดี๋ยวพามาดูเลขไมล์กันนะครับ คันนี้วิ่งมาเพียง 15,872 กิโลนะฮะ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูนะฮะ ชึ่งเดียวติดครับ สตาร์ทติดง่าย ภาษีปี 64 นะครับ โอนได้ปกติ เครื่องเดินนิ่งๆเลยนะฮะ ข้างหน้าก็มีไฟ daylight ด้วยนะครับ นะฮะ เครื่องเดินนิ่งๆเลยครับ เดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟังนะครับ รอบไม่มีตกนะฮะ เดินไม่มีสะดุดเลย เครื่องแน่นๆฮะ สุดยอด โอเคครับ ก็คันนี้อาจจะ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะเพราะว่ารถนี่ เน้นเดิมจริงๆนะฮะเครื่องนี่สดและยังใหม่มากๆเพราะว่าเจ้าของคนเดิมนี่เขา รักรถมากๆนะฮะจากที่ผมได้พูดคุยกับเขาแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบรถอีกคันหนึ่ง นี่นะฮะ สวยมากๆนะฮะดูกระบอกโช้คนะฮะ ใสๆเลยนะครับ ปั๊มหน้าก็โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเป็นดีไซน์จากทาง GPX ที่ สวยงามมากๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้ ดูนะครับ ใสๆเลยท้ายสั้น แล้วก็กันดีดนะครับ Gentleman 200 นะฮะจากค่าย GPX คันนี้นะฮะถ้าคุณซื้อเดี๋ยวผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วยฟรีๆเลยนะครับเอาไปเติมน้ำมันขี่อย่างเดียว ผมขอเปิดราคาเพียง 28,900 บาทนะฮะกับรถปี 2017 ไมล์เพียง 15,000 กิโลเท่านั้น คุณลองมาดูตัวจริงก่อนได้นะฮะสามารถติดตามเพจที่ Facebook หรือว่า ติดตามช่อง YouTube ได้นะฮะหรือว่าจะโทรมาตามเบอร์ที่ผมแปะไว้ข้างล่างเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวพาดูนะครับเบาะไม่มีขาดไม่มีอะไรนะครับ สวยๆเลยเนียนๆครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้สภาพดีมากผม confirm โอเคนะฮะ ขอย้ำราคาอีกทีนะฮะ 28,900 บาทกับรถปี 2017 เลขไมล์ 15,000 กว่ากิโลนะครับ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วลองมาดูกันได้ฮะสนใจยังไงก็ทักเข้ามาได้ครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ